โอเค ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ่อ ณ ตอนนี้คือ Boxn แต่ว่าอนาคตเปลี่ยนชื่อช่องแน่นอน ไม่ต้องห่วง อย่างแรกก็ขอโทษทุกคนด้วยนะที่หายไป หนึ่ง เดือนกว่าเกือบ สอง เดือนแล้ว คือไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำคลิปนะ ผมอยากทำคลิปแต่แบบคิดอะไรไม่ออกอะว่าแบบทำอะไรดี อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมได้สอบคัดเลือกมหาลัยอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็เหลือแค่เลือกมหาลัยแล้วก็เข้ามหาลัยแค่นั้นแหละ แล้วผมขอบอกตรงนี้นะครับว่าถ้าผมเข้ามหาลัยเนี่ยคลิปผมอะเยอะมากแน่ๆ ผมมีไอเดียที่แบบทำคลิปหลายๆอย่างมากๆ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รอก่อนใจเย็น โอเคนะ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปของวันนี้นะครับ ก็คือตามชื่อคลิปเลยนะ ระหว่างคอมชุดกับคอมประกอบเลือกอะไรดี ก็สำหรับคลิปนี้ได้แบ่งช่วงมาเป็น อ่า กี่ช่วงวะ ไม่รู้อะ ดู time stamp เอาข้างล่าง อย่างแรกครับ ก่อนที่คุณจะเลือกดูว่า คุณจะซื้ออะไรระหว่างคอมชุดและคอมประกอบ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณซื้อคอมไปเพื่อใช้งานด้านอะไร โอเคนะ แล้วก็ดูงบประมาณคุณด้วยว่างบมีเท่าไหร่ อะไรยังไง แล้วก็ความรู้เรื่องคอมคุณมีเยอะแค่ไหน ถ้าคุณถามตัวเองเรียบร้อยแล้วก็ไป เข้าสู่เนื้อหาคลิปฮะ โอเค ก็สำหรับการแยกประเภทคอมประกอบกับคอมชุดคือยังไงนะ เอ่อ ขอเริ่มที่คอมชุดแล้วกัน คอมชุดคือคอมที่ประกอบสำเร็จรูปไปแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคอมแบรนด์แบบแบรนด์ต่างๆแบบ Acer อะไรพวกนี้ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสเปคได้ นอกจากที่เขาเอาไว้ให้อยู่แล้ว ส่วนในส่วนของคอมประกอบก็จะมี สอง ประเภทหลักๆ ก็คือประเภทแรก มันคือคอมประกอบสำเร็จรูป ฟังดูงงๆนิดนึงนะ ก็คือมันคือคอมที่เอาหลายๆส่วนหลายๆอย่างมารวมกันให้เป็นคอมเครื่องเดียว แต่ว่าคุณสามารถที่จะบอกได้ว่า เอ้ยพี่ผม ผมค่ายฟ้าแต่เกิดอะ ผม ผมขอเปลี่ยนเป็นแบบ ไอ สาม ได้ไหม ไอ ห้า อะไรพวกเนี้ย ผมไม่เอา Ryzen ได้ไหม หรือว่าแบบพี่ผมขอเปลี่ยนการ์ดจอ ผมไม่ชอบอันนี้ ผมอยากเอาอันนี้ มันทำได้หมดเลยถ้าเป็นคอมประกอบ ส่วนอีกแบบนึงก็คือคุณทำทุกอย่างเอง คุณอาจจะดูสเปคบ้าง ดู benchmark อะไรพวกนี้ แล้วก็เอามาประกอบการตัดสินใจของคุณว่าอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ไปสั่งที่ร้านหรือว่าซื้อเอง แล้วก็มาประกอบเองก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครฟังไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วย คือกูพูดสดไม่มีสคริปต์นะ เรามาพูดถึงข้อดีของทั้งสองอย่างกันก่อน อย่างแรกแล้วกัน ข้อดีของคอมประกอบเนี่ย ผมให้หลักๆก็ความอิสระของคุณในการใช้งาน แล้วก็ในการเพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่าง ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้ได้ อาจจะใช้ไปสัก สามสี่ ปีแล้วอยากเพิ่มอยากเปลี่ยนก็ทำได้สบายๆ สมมติว่าตอนนี้คุณใช้การ์ดจอ สองศูนย์หกศูนย์ อยู่ใช่ไหม ประมาณปีหน้าเนี่ย คุณอยากจะแบบอัปเกรดเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ได้ ราคาน่าจะลง คุณก็เปลี่ยนเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ ตอนนั้นเลยก็ได้ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าต้องมองปัจจัยหลายอย่างด้วย แบบเรื่อง power supply เรื่อง mainboard เรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนคอมชุดเนี่ย ข้อดีของคอมชุดก็เรื่องความน่าไว้ใจ น่าเชื่อถือของแบรนด์ ในส่วนนี้มันจะอยู่ในข้อเสียของคอมประกอบนะ เดี๋ยวผมพูดอีกทีนึง ก็คือคอมชุดมันปลอดภัยกว่าในหลายๆด้าน หลายๆอย่างมากๆ แล้วก็เรื่องของประกัน คอมชุดมันจะประกันแบบยาวนานกว่า คือบางที่เถื่อนๆ แม่ง แม่งให้ห้าปีอะ แบบ ไอ้สัตว์ กู กูซื้อคอมไม่ได้ซื้อรถ ฮัลโหล แต่ก็โอเค ห้าปีก็โอเคมากๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ หนึ่ง ปีแหละ ต่อมาก็คือใครเหมาะกับคอมแบบไหนมากกว่ากันนะ ก็บอกแล้วไปเร็ว กูรีบ อ่า เริ่มที่คอมชุดก่อนแล้วกัน สำหรับคอมชุดนะ เหมาะสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องคอมประมาณไม่เยอะมาก หรือว่าแบบอาจจะไม่มีเลย คุณสามารถใช้คอมชุดได้ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลหลายๆอย่าง คุณไม่ต้องมานั่งคิดว่า เพราะว่า supply กูจะพอป่าวะ เฮ้ย ถ้าผมทำตรงนี้พังมันจะเป็นยังไง คุณไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเลยเว้ย เพราะว่าประกันมันเยอะมากๆ อีกอย่างก็คือทางแบรนด์อ่ะ มันเสถียรอยู่แล้ว ของแบรนด์เสถียรมากๆ อันนี้ผมพูดจริง ต่อไปเป็นส่วนของคอมประกอบนะ คอมประกอบก็คือคุณจะต้องมีความรู้เรื่องคอมเบื้องต้น เป็นขั้นต่ำ คือเบื้องต้นมากๆอ่ะ คุณต้องมีอ่ะ แบบบอร์ดนี้ใช้ได้กับ ซี พี ยู ตัวนี้เท่านั้น อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เรื่อง power supply ว่า เอ๊ะ ถ้าผมซื้อ power supply แค่นี้มันจะพอไหมกับการ์ดจอ แล้วก็ ซี พี ยู อะไรหลายๆอย่าง คุณต้องแบบพอ พอเป็นนิดนึง โอเคนะ แล้วก็ อ่า คอมประกอบมีโอกาสที่จะเสียหายได้เยอะกว่าคอมชุดหลายๆอย่างมากๆ ใช้ใช้ไปอาจจะแรมพังบ้าง อะไรพังบ้าง คุณก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เอง อันนั้นก็เป็นข้อดีของคอมประกอบเหมือนกันนะว่า คุณสามารถซื้ออะไรมาเปลี่ยนใหม่เองได้ และมันก็เป็นข้อเสียด้วย คือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมกูซื้อของมาแบบมาเปลี่ยนแบบแม่งแบบแม่งชอบพังอ่ะ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็สรุปง่ายๆครับว่าถ้าคุณมีความรู้เรื่องคอมไม่เยอะมาก ไปคอมชุด แต่ถ้าคุณแบบมีความรู้เรื่องคอมเยอะมากๆ หรือว่าพอมีคอมประกอบจะโอเคกว่า โอเค ก็สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นข้อพิจารณาระหว่างคอมประกอบและคอมชุดนะฮะว่ามีอะไรบ้าง เอาจริงๆผมอยากเน้นช่วงนี้เยอะมากๆนะ เรามาเริ่มที่คอมประกอบแล้วกัน อย่างแรกคือเรื่องร้าน เรื่องร้านก็แบ่งได้เยอะมากอ่ะ คือผมแนะนำถ้าถ้าคุณจะซื้อคอมนะ คุณไปซื้อกับร้านที่แบบพอมีชื่อเสียงเยอะมากๆ ก็เอาจริงๆกูพูดเลยแล้วกัน ihavecpu อ่ะ คุณไปซื้อร้านนั้นแหละ มันโอเคอ่ะ อาจจะแบบบางอย่างราคาแพงไปนิดนึง แต่ว่าบริการหลังการขายอะไรเขาโอเคมาก ส่วนร้านอีกประเภทหนึ่งนะฮะ ที่แบบเป็นร้านร้านธรรมดาทั่วไปอ่ะ ร้านคอมทั่วไป ก็มีบางร้านที่ค่อนข้างที่จะแย่แบบแย่มากๆนะฮะ ก็ประมาณว่าคนที่ความรู้เรื่องคอมค่อนข้างน้อยหรือว่าไม่มีเลยนะครับ แต่ว่ามีตังค์ คุณเดินเข้าไปในร้านคอมประกอบร้านนึง แล้วก็คุณบอกว่าอยากได้คอมมาทำงานเล่นเกมงบเท่านี้เท่านี้ อ่า งบสามหมื่นผมอยากได้แบบนี้แบบนี้ ถ้าแบบบางร้านที่แม่งแบบเหมาะจริงๆอ่ะ คือบางร้านคุณอาจจะได้แบบ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง อ่ะ แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ในราคา สามหมื่น คือมัน มันไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะ อันนี้จริงถ้าคนโดนอ่ะ แบบคุณสามารถซื้อพวกนี้ในราคาแค่ แค่หมื่นห้าก็ได้อ่ะ แต่ว่าโอเค คน คนไม่รู้คือคนไม่รู้อ่ะ เข้าใจไหม บางร้านก็อาจจะมีลูกเล่นนะครับ ว่าแบบ ไอ สาม ตัวนี้มันแรงกว่า ไอ เจ็ด อีกนะ การ์ดจอตัวนี้แบบเล่นได้ทุกเกม แต่ไม่ได้บอกว่าเล่นเกมได้กี่เฟรม บอกแค่เล่นได้ <laughs> อาจจะแบบแค่เข้าเกมได้พออะไรอย่างนี้ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้เห็น เห็นเยอะมาก ผมขอแบบ roleplay เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรเลยนะ ก็คือแบบ ว้าว เคสมีไฟแบบมีพัดลม เจ็ดแปด ตัว สเปคนี้ต้องแรงแน่ๆ ก็จะประมาณเนี้ย มัน มัน มันก็จะประมาณเนี้ยแบบ ซื้อเลยพี่ สามหมื่น สามหมื่น ผมซื้อเลย ตามนั้นอะ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti กับเคสพัดลม เจ็ดแปด ตัว มีไฟด้วย อาร์ จี บี ในราคา สามหมื่น คือคุณสามารถซื้อพวกนั้นได้ในราคาประมาณไม่เกิน สองหมื่น ประมาณหมื่น อ่ะ หมื่นเจ็ด แล้วกันนะ ผมให้เลย แล้วก็เรื่องของมือสอง อันนี้น่าจะเยอะ เยอะมากๆ ที่แบบเอาของมือสองมาขายแล้ว แล้วแบบขายในราคามือหนึ่งอ่ะ สามศูนย์ห้าศูนย์ มือหนึ่งครับ ผมขายมือหนึ่งแต่มีรอยแบบรอยไหม้รอยเกรียมแบบรอยการใช้งานอะไรมาแล้วนะ แล้วก็สำหรับพวกเรื่องการรับประกันของร้านประกอบคอมที่ เอ่อ เป็นตามร้านทั่วไปอ่ะแบบไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็ สามสิบ วันไหม อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ประมาณ สามสิบ วันนั่นแหละ หรือบางร้านก็แบบเถื่อนๆหน่อยไม่มีเลยอ่ะ แบบคุณซื้อไปก็บ๊ายบาย <laughs> ก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณอยากซื้อคอมประกอบจริงๆอ่ะ คุณลองหาร้านที่แบบดีจริงๆ แล้วก็ถ้าคุณแบบหาไม่ได้จริงๆอ่ะ ให้คุณมองร้านที่มีชื่อเสียงไว้ก่อนเลย อย่างแรก ตาม logic เลย ร้านไหนดัง ร้านนั้นดี ในส่วนของข้อพิจารณาของคอมชุด อย่างแรกเลย คุณไม่สามารถปรับแต่งอะไรเองได้ จริงๆทำได้ไหม มันก็ทำได้แหละ คุณสามารถปรับแต่งเองได้ แต่ว่าหนึ่งคือยากมากๆ เพราะว่าเคสคอมชุดอะ ถ้าเป็นคอมชุดตามที่ผมเห็นตามร้านทั่วไปแบบ Advice อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเคสสีดำอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ ถ้าคุณอยากแต่ง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ อะไรเงี้ย มัน มันทำไม่ได้หรอก มันใส่เคสไม่ได้อะ แล้วก็หลายๆอย่างที่ตามมาหลังจากที่คุณอยากมือบอนอยากแบบแต่งเพิ่มแบบอยากเท่มากกว่านี้ก็ bye bye ครับ รับประกันของคุณหายแน่นอน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าแต่ละที่มันต่างกันเยอะไหม แต่ว่าเท่าที่ผมดูมาก็เพิ่มแรมใส่ไปอาจจะทำให้ประกันหลุดได้ หรือบางที่แบบ อ่า เถื่อนๆหน่อยก็แค่คุณขันน็อตนิดหน่อย bye bye ประกันลอยแล้ว <laughs> ประกันก็จะลอยหายไปเลย ก็ขอวกมาเรื่องเดิมนะ เรื่องการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม ก็คือมันแต่งได้ไหม มันแต่งได้ แต่ไม่คุ้มมากๆ เหมือนคุณมีคอมชุดอยู่ใช่ไหม ใช้งานมาประมาณสองปีแล้ว คุณอยากใส่การ์ดจอเพิ่ม คุณไปซื้อ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มาใส่ คือคุณดูขนาดกล่องด้วยอะ มันจะใส่ยังไงอะ ขนาดเคสเขาอะ คือเคสน้องเล็กมาก แล้วก็ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สามพัดลมอะ คุณคิดสภาพว่ามันใส่ยังไง แล้วก็ในส่วนของ power supply อันนี้ขอเตือน เตือนมากๆ เพราะว่า power supply มันก็แล้วแต่ด้วยว่าเขาจะให้มาเท่าไหร่ ถ้าคอมคุณซื้อเป็น on board มาอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้สักประมาณ อ่า สามร้อย วัตต์แล้วกันนะ ก็คือคุณมีเงินซื้อการ์ดจอใหม่ แต่มันไม่หยุดแค่นั้น คุณอาจจะต้องซื้อเคสใหม่ และคุณก็ต้องอาจจะซื้อ power supply ใหม่ด้วย และคุณก็อาจจะต้องซื้อแรมเพิ่ม เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคอมชุดส่วนใหญ่แม่งให้แรมมาแค่แปดเว้ย คือแนะนำนะ แรมตอนที่สิบหกขึ้นไป โอเค ก็เรื่องพิจารณาคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเล่าหลอนๆสำหรับคนที่ต้องการซื้อคอม แล้วกูจะทำเสียงนี้ทำไม ก็เป็นอะไรที่ผมอยากให้ทุกคนน่ะระวังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อคอมประกอบ หรือคอมชุดก็ตาม ระวังไว้ให้ดีๆ เรื่องนี้ก็คือ อ่า เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นน่ะ วันที่ผมไปซื้อคอมอ่ะ ผมไปซื้อคอมจากร้านร้านนึง พอซื้อเสร็จปุ๊บพนักงานแม่งถาม น้องลงโปรแกรมเพิ่มไหม เท่านั้นแหละผมผมคิดเลยโปรแกรมเหี้ยอะไรวะ <laughs> ลงเหี้ยอะไรให้กูผมก็งงๆนิดนึงแต่วันนั้นผมไปกับแม่ผมบอกเอาเลยลงลง คือตอนนั้นผมมีความรู้เรื่องคอมประมาณสองเต็มสิบอะคือผมว่าพอรู้ว่าอะไรคืออะไรอะ แต่แม่ผมคือศูนย์เอ่อก็ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างศูนย์เอาจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากก็คิดว่าก็คงเป็นพวกโคมอะไรพวกนี้มั้งสักพักแม่งบอกน้องประมาณห้าร้อยนะผมไอ้เหี้ยห้าร้อยมึงทำอะไรกับคอมกูห้าร้อยคือห้าร้อยคุณแบบเพิ่มตังค์อีกนิดเดียวอ่ะคุณซื้อแรมได้นะก็คือพนักงานคนนั้นก็อ่าเข็นคอมผมนะลงไปยังชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าใช่ป่ะเป็นมออ่ะมันคือมออ่ะไม่บอกว่าที่ไหนแต่มันแบบเป็นมอไปที่ชั้นใต้ดินแล้วก็ไปให้ร้านที่เป็นร้านคอมร้านหนึ่งนะแบบน้องคนนี้มาลงโปรแกรมลงหน่อยห้าร้อยไปผมก็นั่งรอไปก็คิดว่าเอ้ยคงจะแบบโคมหรือเปล่าตอนนั้นไม่รู้ด้วยตอนนั้นกูไม่รู้จริงสักพัก น้องเสร็จแล้วไม่ได้อะไรมากพอกลับถึงบ้านเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยคอมกูมี Premiere Pro ไอ้สัสตอนนั้นคือตอนนั้นคือผมรู้แล้วมึงมึงเอากูแล้วมึงเล่นกูแล้วก็คือผมรู้อยู่แล้วว่า Premiere Pro อ่ะมันเสียตังค์ใช้มันเช่าเดือนละพันกว่าบาทนี่แหละแต่แบบผมอ่ะแม่ง unlimit ฟรีเว้ย คือมันไม่ใช่แค่ Premiere Pro เว้ยมันมันเยอะมากๆปล่อยไว้สักพักนึงไม่ได้ใช้แล้วก็ค่อยมานั่งลบทีหลังอีกใจนึงก็แบบไอ้เหี้ยมึงลงไวรัสอะไรให้กูเปล่าวะก็ประมาณนั้นแหละเรื่องหลอนก็ระวังไว้นะถ้าพนักงานหรือว่าเจ้าของร้านบอกว่าน้องลงโปรแกรมเพิ่มหรือเปล่าแบบสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแต่เถื่อนๆก็ห้าห้าร้อยมันก็เยอะไปอ่ะอันนี้อันนี้ผมเตือนจริงๆนะว่าไม่ว่าจะเป็นร้านประกอบคอมหรือว่าร้านก็อยากพูดชื่อร้านมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนฟ้องไม่เอา คือร้านไม่ผิดมันผิดที่พนักงานเว้ยอันเนี้ยก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ก็ขอให้ทุกคนได้คอมตามที่ตัวเองต้องการในราคาที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนไม่โดนหลอกเหมือนเหมือนกูโดนด้วยนะฮะก็บ๊ายบายแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าผม จะพยายามทำให้ได้เร็วที่สุดนะสำหรับใครที่อยากให้ผมลงคลิปบ่อยๆคุณอดทนหน่อยสักเดือนสองเดือนอีกสองเดือนอ่ะคุณได้ดูคลิปผมเยอะมากแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วบ๊ายบาย ใครมีการ์ดจอเหลือบริจาคผมได้การ์ดจอจะพังได้